Okay, สวัสดีครับ I'm Michael Freeman from Felix Innovation Motorsport. We run the Ford Raptor in the T two class in T R C. Um, last year, we started to understand the, the vehicle very well, and I'm from a circuit racing background and finally come, becoming comfortable um, off-road. This year, um, a lot of improvements to the truck technically, and as the year moves forward, we'll, for Asia Cross Country, we'll have an international driver from the Ford Performance overseas joining us. And then in round four, we'll have uh, Kun Siam from Cambodia Car Culture joining us in T R C four.
สวัสดีครับ ผมนายณัฐพล อังฤทธานนท์ครับ ขับรถโตโยต้าทีมกาสู้ไทยแลนด์ครับ ปีนี้ผมได้ทำการรุ่น Ultimate ครับ หรือว่ารุ่น ที หนึ่ง อะครับ เป็นรถ Hilux Revo จี อาร์ Sport ครับ ของทีมกาสู้โตโยต้ากาซูเรซซิ่งไทยแลนด์ครับทำร่วมการแข่งขันครบปีครับผม เพื่อป้องกันแชมป์ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม ฝากติดตามเชียร์โตโยต้ากาซูเรซซิ่งทีมไทยแลนด์ด้วยครับผม
สวัสดีครับ ผมเก่งวรนจันทาศัพท์นะครับ เป็นผู้จัด Thailand Rally Raid Championship สองพันยี่สิบห้า นะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สาม นะครับ ที่ทางผมได้เป็นผู้จัดได้รับการแต่งตั้งจากรยสทนะครับ ให้เป็นผู้จัดปีนี้ผมคิดว่าจะมีความสนุกมากกว่าเดิม แล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาเยอะนะครับ ปีนี้จะมีนักแข่งจากต่างชาติเข้ามาเพิ่มขึ้นทั้งอินเดียมาเลเซียนะครับ แล้วก็เวียดนามนะครับ ที่กำลังติดต่อเข้ามาที่จะเข้ามาแข่งขันในปีนี้นะครับ ยังไงก็ต้องขอฝาก งานแข่งขันของ ที อาร์ ซี ปีนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ถ้าท่านไหนไม่สะดวกไปดูที่สนามติดขอบสนามเราก็สามารถดูจากการถ่ายทอดสดผ่านทางโมโนแม็กได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พิทักษ์ปราดเปรื่องครับ เรา ก็จัดการแข่งขันมาเป็นปีที่สามนะครับ และปีนี้ผมก็มาเป็น นายสนาม แล้วก็เป็นคนวางทางกับเกมการแข่งขันทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น รายละเอียดของการแข่งขันนะครับ วันเสาร์เราจะแข่งประมาณสัก ห้า กิโลกว่าๆแล้วเราก็จะถ่ายทอดสดโมโนแม็กแล้วก็ทั้งสื่อต่างๆโซเชียลมีเดียที่มันมีอยู่ในกลุ่มของเราทั้งหมดครับ ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นการแข่งขันยาวๆครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลใน สองอำเภอครับ คืออำเภอสูงเนินและอำเภอปักธงชัยนะครับ ในพื้นที่จังหวัด นครราชสีมาครับ แล้วก็เราจะเริ่มวันอาทิตย์น่าจะเริ่มสักประมาณ สิบโมง แล้วก็ไปเลิกเอาสักบ่ายสองนะครับ ก็ดูกันยาวๆครับ แล้วก็นักแข่งเองก็ คงจะชื่นชอบครับกับการแข่งขันรายการแบบนี้ แต่อย่างไรก็ตามครับ ให้แฟนๆนี่ติดตามกันนะครับ แล้วก็ไปดูในรายละเอียดต่างๆ ซึ่งก็มันไม่แพ้ของต่างประเทศแน่นอนครับ เพราะว่าในรูปทรงรถของเราก็จะเป็นรถ โฟร์ ดับเบิลยู ดี ทั้งหมด ก็เป็นรถ ที หนึ่ง ด้วย ที สอง ด้วย ก็ถ้าเราอยู่ดูในดักการแล้วก็ไม่ค่อยต่างกันแล้วครับ ในคอนเซปต์เดียวกันก็คือคนแข่งไม่รู้เส้นทางแล้วครับ ก็ไปตามเส้นทางตามธรรมชาติครับ อย่าลืมติดตามชมครับ วันที่หนึ่งและสองมีนาคมครับ